ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันพฤหัสบดีที่ 3 กรกฎาคม 2568 วันพฤหัสบดีที่ 3 กรกฎาคม 2568 ณ ห้อง MR 211 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ คุณพิชัยจีราธิวัฒน์รองประธานกรรมการหอการค้าไทย และประธานคณะกรรมการพลังงานหอการค้าไทย ให้เกียรติเป็นประธานพิธีเปิดงานเสวนาไฟฟ้าสีเขียวของประเทศไทยไปถึงไหนแล้วโดยมีคุณนทีสิทธิประสาทประธานกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียนสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณวีระเดชเตชะไพบูลย์นายกกิตติมศักดิ์สมาคมพลังงานหมุนเวียนไทย RE 100 คุณพรอรัญสุวรรณพลายอุปนายกสมาคมพลังงานหมุนเวียนไทย RE 100 พร้อมผู้บริหารจากองค์กรภาครัฐและเอกชน วิทยากรแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านร่วมในงานโดยมีคุณอาทิตย์เวชกิจนายกสมาคมพลังงานหมุนเวียนไทย RE 100 และคุณวัชรพงษ์เข็มแก้ว นายกสมาคมพลังงานลมประเทศไทยดำเนินรายการซึ่งงานในวันนี้มีผู้สนใจลงทะเบียนเข้าร่วมรับฟังกว่า 200 ท่าน วันพุธที่ 2 กรกฎาคม 2568 มูลนิธิป่อเต็กตึงนำโดย นายสุรพงษ์เตชะโรวิจิตรกรรมการและรองเลขาธิการ พร้อมด้วยนายสุรพงษ์เศรษฐภักดี กรรมการและรองเหรัญญิกเป็นประธานมอบใบวุฒิบัตรให้แก่ทีมบรรเทาสาธารณภัยที่สำเร็จการฝึกอบรมหลักสูตรการค้นหาและกู้ภัยในเขตเมือง เป็นโครงการฝึกอบรมที่มูลนิธิป่อเต็กตึงร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 มิถุนายนถึง 2 กรกฎาคม 2568 โดยมีทีมผู้เชี่ยวชาญร่วมเป็นวิทยากรในการฝึกอบรมณศูนย์ฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันฝ่ายพลเรือนจังหวัดชัยนาท กรุงเทพ 2 กรกฎาคม 2568 บริษัทบีกริมพาวเวอร์จำกัดมหาชนหรือบีกริมและบริษัทเทคพรอจำกัดในกลุ่มธุรกิจ SCG Chemical หรือ SCGC ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการสร้างโมเดลธุรกิจใหม่มุ่งต่อยอดและขยายตลาดชิลล็อก โซลูชั่นประหยัดพลังงานสำหรับคลังสินค้าห้องเย็นที่จะช่วยลดการใช้พลังงานไฟฟ้าและเพิ่มประสิทธิภาพของระบบทำความเย็นรวมถึงการนำโซลูชันชิลล็อกไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆที่ต้องการการรักษาอุณหภูมิให้คงที่และมุ่งเน้นเรื่องการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า วันที่ 2 กรกฎาคม 2568 ณ ห้องกันตัง การยางแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่ ดร.เพิก เลิศวังพงศ์ประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทย แถลงนโยบายสำคัญ อยู่ได้พอใจยั่งยืน หลังเข้ารับตำแหน่งรักษาการแทนผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการ เร่งสร้างความมั่นคงในอาชีพชาวสวนยาง ลดต้นทุน เพิ่มรายได้ หนุนการทำสวนยางที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ยางพาราอย่างครบวงจร พร้อมยกระดับมาตรฐานยางพาราไทยสู่ระดับสากล สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรดีเสียงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสียงกรุ๊ปดร.พีรวัตรและดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา1ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขา2ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขา3เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันท์เทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 083 599 94